โอ้ ใครเคยเห็นฟักชนิดนี้ เพื่อนๆ ฟักยาว นี่ ฟักยาว ฟักยาวจักเพิ่นเอิ้นว่าหยังเนาะเพื่อนๆน้ำเต้ามักน้ำเต้าหั้นนะเพื่อนๆน้ำเต้าลูกน้ำเต้า ลูกน้ำเต้ากินได้หั้นนะเพื่อนๆแบบนี้กินได้นะคะ แบบยาวเลย น้ำเต้า